สวัสดีครับท่านผู้ชมครับขอต้อนรับสู่ช่อง Crazy Variety Tv กันอีกครั้งหนึ่งนะครับท่านผู้ชมครับก็มาพูดคุยหลังเกมกันสักหน่อยเนาะสำหรับฟุตบอล เอ เอฟ เอฟ u สิบเก้า นะครับหรือว่าชิงแชมป์อาเซียน u สิบเก้า นั่นเองนะครับเพิ่งจบไปเมื่อ สดร้อนๆไม่กี่นาทีชั่วโมงที่ผ่านมานั่นเองนะครับผม ก็รูปเกมผมก็ได้กินข้าวไปด้วยนั่งกินข้าวไปด้วยแล้วก็นั่งดูไปด้วยเนาะ เออก็ไปหาลิงก์ลิงก์ใต้ดินนั่นแหละก็คือถ่ายทอดสด ไอ้ฟรีทีวงฟรีทีวีบ้านเราก็ไม่มีถ่ายหรอกนะครับผมก็ไปหาลิงก์ใต้ดินดูเอานั่นเองนะครับ อ่ามาคุยหลังเกมมันสักหน่อยเนาะในเรื่องของรูปเกมเนาะต้องบอกว่า ครึ่งแรกครึ่งแรกเป็นของเขา ครึ่งหลังเป็นของเรางี้มากกว่าเนาะ รูปเกมต้องบอกว่าในช่วงครึ่งเวลาหลังต้องบอกว่าด้วย การที่ทางด้านของเด็กวัยรุ่น u สิบเก้า อิเหนาหรือว่าอินโดนีเซียเนาะ เล่นในบ้านโอ้โหวันนี้ท่านผู้ชม แฟนบอลแม่งสนามแตกต้องบอกว่าแฟนบอลมาเยอะมาก แฟนบอลมาเยอะจริงโอ้โหอันนี้อันนี้แค่ u สิบเก้า นะท่านผู้ชมคิดดูเฮ้ยผมตกใจเลยนะแฟนบอลอินโดนีเซียมากันเต็มสนามเต็ม stadium stadium ท่านผู้ชม ความจุไม่ใช่น้อยๆนะสนามนั้นใหญ่นะครับผมสนามไอ้แพทริออตเนี่ย โคตรใหญ่นะครับโอ้โหเขาถ่ายทอดบรรยากาศเต็มสนามโอ้โหเต็มสนามจริงๆนะครับผมแฟนบอลอินโดนีเซียเนี่ยเต็มสนามแล้วรูปเกมในครึ่งเวลาแรกนะครับ เอ่อต้องบอกว่าการครอบครองบอลทั้งหมดอ่าการเล่นเพรสการเล่นกดดันนะครับผม ของทางด้านอินโดนีเซียนะครับผมก็เทมาทางโมเมนตัมของเจ้าบ้านซะส่วนใหญ่เลยทีเดียวนั่นเองครับ ในส่วนของเด็กไทยเรา u สิบเก้า เรานะผมมองว่าค่อนข้างจะนิ่งนะ ค่อนข้างจะนิ่งไม่ค่อย ไม่ค่อยตื่นสนามนะครับผมแล้วก็เล่นไปตามแท็กติกของโค้ชนั่นเองนะครับผมไม่ตื่นสนามไม่ก็มีจังหวะผิดพลาดบ้างแหละแต่ ก็สามารถควบคุมสถานการณ์ไว้ได้ดีนะครับโดยเฉพาะในช่วงครึ่งเวลาแรกนะ มันเป็นช่วงที่วิกฤตพอสมควรนะที่แบบว่าโอ้โหก็ด้วยความฮึกเหิมของเจ้าบ้านเนาะได้ยินเสียงแฟนบอลแฟนบอลมาเต็มสนามด้วยครับโอ้โหก็เล่นวิ่ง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  แต่ ในส่วนของอินโดนีเซียมันก็เป็นจุดอ่อนของเกือบทุกชุดของอินโดนีเซียเหมือนกันในเรื่องของพละกำลังหรือพลังงานนั่นเองนะครับ ในเรื่องของการแบ่งจ่ายพลังงานเออนั่นแหละมีปัญหาอยู่นั่นเองนะครับท่านผู้ชมครับ เอ่อก็อย่างที่บอกครับว่า ฟุตบอลอาเซียนโดยส่วนใหญ่เนาะยังมีจุดอ่อนในเรื่องของการแบ่งจ่ายพลังงานและพละเรื่องของพละกำลังยกเว้นต้องบอกว่าในเรื่องของ เวียดนามนะเวียดนามในส่วนของชุด ชุดหลักของเขานั่นเองนะครับแต่ u สิบเก้า ของ ของเวียดนามก็ยังมีป้อแป้เหมือนกันใช่ไหมเห็นได้ข่าวว่าเจออินโดนีเซียก็ไปแม่งนอนชิบหายเลยเหมือนกันนั่นเองนะครับผม ในส่วนของ โค้ชสไตล์โค้ชเกาหลีเป็นแนวที่แบบว่าต้องวิ่งตลอดทั้งเกมอยู่แล้วนั่นเองนะครับซึ่ง อินโดนีเซียครึ่งแรกก็ทำได้ดีนะครับในเรื่องของการ press ทำให้ กดเราแทบจะโงหัวไม่ขึ้นเราแทบจะไม่มีโอกาสได้ตอบโต้เลยหรือว่าตัดบอลไปลำเลียงเพื่อที่จะไปโจมตีเลยนั่นเองนะครับบอลต้นเกมอ่ะส่วนใหญ่อ่ะเป็นของอินโดนีเซียหมดเลยนะครับโอ้หวือหวามากนะครับหวือหวามากทำแบบว่าฉาบฉวยได้ดีมากเราก็หวาดเสียวเหมือนกันนั่นเองนะครับแต่สุดท้ายแล้วนะครับช่วงท้ายๆครึ่งเวลาแรกเริ่มเห็นอาการออกละนักเตะ อินโดนีเซียนะครับเริ่มจะทยอยแม่งตะคริวแดกเริ่มจะนอนเริ่มจะวิ่งกันไม่ไหว กล้ามเนื้อกระตุกกันละเพราะว่ามันวิ่งกันเยอะไงวิ่งกันระห่ำกันเยอะกันกันแล้วก็ในเรื่องของ balance การแบ่งจ่ายพลังงานมีปัญหาด้วยมันก็คือก็อย่างที่บอกท่านผู้ชมศักยภาพทางกายภาพมันไม่ใช่นักเตะเกาหลีญี่ปุ่นไงเออนั่นเองนักเตะอาเซียนอ่ะก็จะมีปัญหาเรื่องพวกนี้อยู่แล้วนั่นเองนะครับแล้วสุดท้ายแล้วนะครับ ครึ่งเวลาหลังนะครับตั้งแต่ต้นครึ่งหลังมานะโอ้โหลูกเกมนะครับเปลี่ยนจากหน้ามือเป็นหลังมือเลย ครึ่งแรกเป็นของอินโดนีเซียใช่ไหมครึ่งหลังนี่แม่งการครอบครองบอลเป็นของเราเกือบทั้งหมดแล้วเราโอ้โหได้นวดได้โจมตีได้กดดันจนโงหัวไม่ขึ้น อตอบโต้นะครับ พอสมควรเลยนะมัน แล้วเกมส่วนใหญ่ในครึ่งเวลาหลังนะก็เป็นของเราเกือบทั้งหมดเลยนั่นเองแล้วเรามีจังหวะลุ้นโอ้โหเกือบได้ประตูหลายครั้งมาก ที่หลุดเน่งๆนะที่ผมเห็นนะหลุดไปสองครั้งอ่ะโอ้โหน่าเสียดายมากหลุดเน่งๆอ่ะไม่เป็นไรนะเด็กมัน มันอ่าต้องไปเก็บเวลอีกนิดนึงเนาะในเรื่องของความนิ่งการยิงทะแยงยังไงอย่างเงี้ยจังหวะนั้นโอ้จังหวะลูกหลุดหลุดไปมุมเดียวกันเลยนะ เอาลูกยิงทะแยงนั่นก็โอ้ยิงก็คือว่าน้องอาจจะยิงไม่ยิงไม่ไม่มุมพอไม่ค่อยดีเท่าไหร่ต้องไปฝึกเรื่องการยิงให้มัน ฉีกอะฉีกหนี จุดจุดยืนตำแหน่งของทางด้านผู้รักษาประตูนะครับฉีกจังลูกที่สองนี่เห็นชัดมากโอ้โหแม่งถ้ายิงทะแยงไปเสาสองนะ โอ้โหมันเลียดไปเสาสองนะผมว่ามีโอกาสเข้าสู่แม่นก็ปั่น ปั่นไส้ก้อยก็ได้ปั่นไส้ก้อยหรือปั่นไส้โป้งเนาะเออนะครับแต่มีโอกาสเยอะมากในครึ่งเวลาหลังครับของทีมชาติไทยเรานะครับผม นวดเยอะพอสมควรก็ต้องบอกว่าเราเรานวดจนถึงนาทีสุดท้ายกันเลยทีเดียวตั้งแต่ลูกเตะมุมลูกสุดท้ายอ่ะแล้วก็เป่าหมดนกหวีดเลยนะครับ เห็นได้ชัดอาการว่าครึ่งหลังอ่ะ อินโด อินโดนีเซียใช้พลังงานไปเยอะในช่วงครึ่งแรกครึ่งหลังยุบเห็นได้ชัดมากเลยว่าพลังงานหมดนะครับหมดจริงๆอินโดนีเซียนะครับผม แต่เราก็เกือบจะทำได้นะโอ้โหน่าเสียดายนะเราเกือบทำได้หลาย ในช่วงครึ่งหลังอ่ะด่าหลายเน่งๆอ่ะหลายครั้งเหมือนกัน นั่นเองนะครับผม ในส่วนของ ภาพรวมของนักเตะไทยเราผมมองว่าเด็กเด็กเรานิ่งนะไม่ตื่นสนามเนาะ แม้ว่าแฟนบอลเจ้าบ้านนะครับมากันเต็มสนามก็ตามนะครับเออนะครับจังหวะก็แต่มันก็จะมีจังหวะผิดพลาดบ้างก็ไม่เป็นไรครับบอลเด็กเนาะเออบอลเด็กนะครับมีจังหวะจับลั่นบ้างนู่นนี่นั่นผิดพลาดบ้างไม่เป็นไรครับแต่พูดถึงภาพรวมในวันนี้ก็โอเคนะก็เสมอ เสมอก็ไม่เป็นไรครับเพราะว่ามันก็เป็นเกม อ่าถ้าบรรดาในกลุ่มนี้นะเอออินโดนีเซียดูดูยากสุดเออน่าจะดูยากสุดเนาะเจอกับเวียดนามก็ ในเรื่องหนึ่งในเรื่องความกดดันไม่มีในเรื่องของเจ้าบ้านเนาะแฟนบอลเจ้าบ้านไม่มีเนาะกับเวียดนามนัดสุดท้ายเดี๋ยวค่อยมาวัดกันนะครับว่าเด็กไอ้เวียดนามชุดเนี้ยผมก็ยังไม่เห็นนะคือนัดที่เจอกับอินโดนีเซียผมก็ยังไม่ได้ดูว่าเวียดนามชุดนี้มันเป็นยังไงนะครับ แต่ผมมองว่า เด็กเราสู้ได้ดีครับสู้ได้ดีนะครับแล้วก็มีจังหวะ โดยเฉพาะในช่วงครึ่งเวลาหลังโอ้โหเรา press แดนบนเลย press press บีบบีบกดดันให้อินโดนีเซียก็โงหัวไม่ขึ้นเหมือนกันช่วงครึ่งแรกใช่ไหมครึ่งแรกอินโดนีเซียแม่ง press press สูงใส่เราใช่ไหมเออนะแต่เราก็สามารถที่จะแก้ press ออกมาได้นะครับแต่อาจจะลำเลียงตัดบอล transition โต้กลับ ยังไม่ค่อยได้ถนัดถนีเท่าที่ควรแต่ครึ่งเวลาหลังครับพลังงานของอินโดนีเซียหมดแล้วเราก็ press กดกดกดเข้าใส่แต่ จังหวะจบเด็ดขาดเราก็ เสียดายจริงคือคิดว่า มันน่าจะได้สักลูกอ่ะเออนะลูกหลุดหนึ่งๆแต่ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรมันมันอ่าเด็กบอลเด็กเนาะบอลเด็กก็อ่ะฝึกกันต่อไปเนาะในเรื่องของ ให้น้องๆฝึกการยิงประตูให้เยอะๆเนาะยิงยิงอยู่เข้าไปในกรอบเขตโทษแล้วก็เข้าไปยิงอะไรอย่างเงี้ยนะครับถือว่าทำได้ไม่เร็วครับไม่เร็วนะครับผมถือว่าโอเคแล้วในเรื่องเพราะว่าสถานการณ์อ่าอย่าลืมนะท่านผู้ชมสถานการณ์กดดันในเรื่องของแฟนบอลเจ้าบ้านด้วยในส่วนของเกมถี่แข่งวันเว้นวันด้วยสภาพร่างกายก็ต้องแบบว่าบริหารจัดการเรื่องการแบ่งจ่ายพลังงานตรงนี้ด้วยนั่นเองนะครับอืมนะอ่ะสู้ต่อไปนะครับเดี๋ยวนัดหน้าเจอบรูไนเนาะงานง่ายหน่อยโอเคครับสวัสดีครับสู้ๆครับช้างศึก u สิบเก้า ของเรานะครับ